สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับท่านแต่ก่อนอื่น ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่าน พูดง่ายๆก็คือว่า ผมทำแบบสบายๆนะครับท่าน นี่ครับสวยงามกันนะครับแบบนี้ครับท่าน ถ้าพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านไม่ให้กำลังใจผม ไม่สนับสนุนผม ผมก็อยู่ไม่ได้แน่นอนครับท่านเพราะว่า ผมหาเหรียญมาแต่ได้แต่ละพศนี่ยากเย็นแสนเข็ญมากครับท่านโดยเฉพาะเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนั้นบอกตามตรงเลยครับว่าแทบจะหาไม่เจอแล้วครับในระบบหมุนเวียนในทุกวันนี้ครับท่านแต่ถ้าจะไปซื้อเขาก็คงไม่ไหวครับ ไม่มีเงินเยอะพอที่จะไปรับซื้อใครหรอกครับท่านบอกกันตามตรงเลยครับผมโกหกไม่เป็นครับท่าน ต้องพูดกันตามความจริงเนี่ยครับท่านถ้าผมมีเงินผมอาจจะรับซื้อครับเหรียญที่ผลิตน้อยๆนะครับท่าน ต้องหา ตามมีตามเกิดอะไรของผมง่ายๆพูดง่ายๆอย่างนั้นนะครับท่าน เรารู้ครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่ที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับคิวโปลิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับ สวยงามกันนะครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมคมชัดเจ๋วพอสมควรนะครับท่านสวยงามกันนะครับท่านก็มีการ รอยขีดข่วนปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้เนี่ยนะครับท่านแต่เสียอย่างเดียวเหรียญนี้ ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ มาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับนี่ครับเหรียญนี้ยังไม่ทำการล้างครับเห็นรอยดำปีชัดเจนเลยครับท่านรอยบุบระบี้เนี่ยมีไหมดูไปเรื่อยๆครับ มีครับเหรียญตรงกลางเห็น2 จุดเลยครับท่านมีครับเหรียญนี้ครับ มี2 จุดเลยครับเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศเลยนะครับเนี่ย นี่ครับด้านหลังนะครับ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2531ครับท่าน ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากอันดับที่เท่าไหร่อันดับที่ 9ครับท่าน สำหรับปี 2531นี้นะครับท่าน อันดับที่ 9เลยนะครับ สำหรับปี 2531เนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับเนี่ยวัดเบญจมบพิตรนะครับ แล้วมาดูนี่ครับกระเบื้องเป็นไงบ้างครับกระเบื้องเหรียญนี้ ไม่เห็นครับอุ้ยเห็นอยู่นิดเดียวครับพอเลือนลางนี่แหละครับท่านตรงนี้ครับเห็นไหม ต้องดูแบบนี้ครับถึงเห็นครับ แต่ดูอย่างอื่นนี่ไม่เห็นครับท่านเหมือนกับมันลอกหลุดออกไปหมดแล้วนะครับท่าน เหมือนกับว่าเป็นเหรียญ ชำรุดอะไรประมาณนั้นนะครับท่านแต่ไม่ใช่นะครับท่านมันยังเห็นอยู่นะครับแต่นี่นิดเดียว นิดๆหน่อยๆครับตรงนี้นะครับท่าน และล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2531 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 44,503,000 เหรียญนะครับท่าน 44,503,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ150 บาทครับท่าน สูงโอกาสนะครับ44 ล้านนี่ในระดับ UNC 150 บาทนี่สูงโอกาสเลยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่สิครับสำคัญครับตกอยู่ที่เหรียญละ30 ถึง 40 บาทเลยนะครับ